สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ซิลีนจะพาไปดูวิถีชีวิตของเราชาวครอบครัวเรานะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเริ่มจากการที่เราอะกลับจากกรุงเทพหรือว่าระยองชลอะไรเงี้ยสิ่งแรกที่เราต้องไปเลยคือที่สวนก็คือตาเราจะอยู่ที่สวนนะคะทุกคนเวลาทุกครั้งที่เรากลับบ้านเราจะต้องไปหาตาก่อนเสมอเพราะว่าในครอบครัวเราตอนเนี้ยเหลือแค่ตาคนเดียวแล้วนะคะยายก็เสียแม่เราก็เสียแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตาก็เลยตอนนี้ตาเป็นพระของบ้านมากๆทุกคนจะต้องไปหาตาก่อนอันดับแรก จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะที่ตาอยู่ตรงนี้นะคะตาเราสร้างเองหมดเลยนะ ตาเราจะสร้างเองทุกอย่างนะคะแบบตาเราชื่อศิลปะเนาะเออก็จะมีความครีเอทีฟทำเองหมดเลยนะแกทำเองหมดเลยนะคะทุกคนที่สวนเนี่ยปักเสาเองถางป่าแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นป่ารกทึบหมดเลยแกก็ทำมาทีละน้อยทีละน้อยจะเล่าว่าตาเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนาะเดี๋ยว อี พี นี้จะเล่าเรื่องตาจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เริ่มด้วยการที่ยายเราเสียตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบจากนั้นเนี่ยตาก็รู้สึกแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วแบบ แกอยู่บ้านไม่ได้แกคิดถึงยายอะไรเงี้ยแกก็เลยต้องหาอะไรทำแกก็เลยได้มาอยู่ที่สวนที่แบบเป็นที่เปล่าๆของป้าตอนนั้นมันรกมาก ตาก็เลยเริ่มจากการถางทีละน้อยนะคะทุกคนแบบแกไม่อยากอยู่บ้านไงกลัวคิดถึงยายเนาะ พอเริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยมามันก็ต่อยอดมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมจนได้เป็นที่อยู่เป็นบ้านอะไรเงี้ยไอ้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อเห็นว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่าบางคนก็บริจาคให้มานะคะเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างนี้เนาะเป็นหลังคาเป็น เอ่อกระเบื้องเป็นหน้าต่างอะไรเงี้ยตาก็เก็บเก็บมาแล้วก็ทำทีละเล็กทีละน้อย ในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวที่แกทำนะคะเราถามนะว่าทำไมตาถึงแบบไม่เก็บดีๆไม่หาตู้ใส่หรืออะไรใส่พยายามจะซื้อให้แล้วแต่แกบอกว่าแกไม่อยากได้อะไรที่มันดูดีเกินไปเพราะว่าบางทีมีคนไปคนมาอะไรเงี้ยค่ะแกเป็นคนที่ห่วงของ กลัวถ้าถ้ามันดีเกินไปเนี่ยก็จะมีคนมาขโมยขโมยมาใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแกเป็นคนที่สมถะไม่ค่อยอยากอยู่กับผู้คนมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ขี้เกียจดูแลเนาะบางทีเพื่อนมาอะไรเงี้ยแกก็ต้องเป็นคนเก็บอืม อ่ะเวลากลับบ้านเนี่ยนะทุกคนแบบของกินคือเยอะมากๆแล้วในช่วงเมษาอะไรเงี้ยมะม่วงคือดกมากๆแล้วนะต้นมะม่วงเนี่ยเป็นต้นที่ปลูกไว้ตั้งนานมากแล้วนะคะตั้งแต่ยายยังไม่เสียเลยมันก็ได้กินผลมาเรื่อยๆแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นเล็กๆน่าจะเป็นมะม่วงมันมั้งไม่แน่ใจแต่ตาก็ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงอะไรเราก็เลยจะ คลิปนี้เราก็ได้กลับบ้านไปแล้วเราก็เด็ดเลยนะเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันสรุปมันเปรี้ยวนะทุกคน เนี่ยสาเหตุที่มันดกนะ <laughs> ทุกคนดูข้างหลังนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้องน้ำที่แบบตาขุดไว้ไงแต่จริงๆมันไม่อะไรหรอกมันก็ดีมันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ คือกลับบ้านไปเนี่ยเราแทบจะไม่ซื้อมะม่วงอะไรกินเลยถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหต่ำๆก็คือลูกละยี่สิบถูกปะ แล้วตอนนี้เรากลับบ้านใช่ไหมทุกคนเห็นไหมของกินเยอะแยะไปหมดเลยได้กลับมาเยอะแยะมาก กล้วยก็มีไอ้ตรงนี้คือนาข้าวที่ตาหว่านไว้แล้วก็จะเอาไปดำตอนที่ฝนมันตกนะคะทุกคน เห็นไหม อยู่บ้านเราอ่ะสบายใจมากเลยมีอะไรก็มาหากินเอาตรงนี้ถึงมันจะไม่สวยก็เถอะแต่คือเรารู้สึกว่าเราโอเคนะ มันก็ธรรมชาติแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำที่ตาใช้ทุกวันเลยนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลย แกทำเองเราถามนะว่าทำไมตาถึงไม่ทำห้องน้ำให้มันดีกว่านี้แบบ คือเราสามารถทำดีกว่านี้ให้ได้แบบ เราให้เงินตาไปทำก็ได้ แต่ตาบอกว่าไม่อยากทำดีเกินไป เพราะว่ากลัวคนอื่นมาใช้แล้วมันดูแลยาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแก่บ้าง ขี้เหล้าขี้ยาอะไรเงี้ยมาใช้แกก็อยากไม่อยากทำดีเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ อืมเราก็เลยอ๋อโอเค แต่ถ้าถามว่าอยากทำให้ไหมเราอยากทำให้ตาได้ใช้อันที่ดีที่สุดนะ แต่แกบอกว่าแกไม่อยากดูแล เพราะว่ากลัวคนอื่นมาดูด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นน้องชายแท้ๆของเรานะคะ แม่แม่เดียวกันนั่นแหละ บ้านเราก็จะมีแค่ตา มีเรา มีน้องชายแล้วก็มีน้าผู้ชายนะคะ ที่ส่งเราเรียนจนจบปริญญาตรีเนาะ ทุกครั้งเราก็จะกลับมาที่หาตาก่อนเลยนะคะ ถามว่าชีวิตแบบนี้มันเรียบง่ายไหมเราว่ามันเรียบง่ายนะ แต่บางทีก็แอบสงสารตา เพราะว่าแกต้องอยู่คนเดียวเนาะ ก็ทำไงได้นะนะคะ เราก็ต้องออกมาหาเงินมาหาตังอะไรเงี้ย เราก็ส่งให้ตาเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะเด็ดมะม่วงไปยำสักลูกหนึ่งเอาลูกใหญ่ๆเลยนี่ เด็ดมาแล้วแหละเดี๋ยวจะทำให้ดู เรารู้สึกว่าที่ตาอยู่อ่ะ มันก็โอเคนะ ถามว่านะวันหนึ่งเราอยากไปอยู่บ้านนะ เราอยากกลับไปดูแลตาอะไรเงี้ย แต่เราต้องหาเงินให้ได้มากพอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วแต่ละคนอ่ะก็ต้องมีภาระอะไรเงี้ยค่ะ แต่ดีที่ตายังแข็งแรงอยู่แกช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเลยทำกับข้าวกินเองทำทุกอย่างเองคือแบบตาโคตรเก่งเลยแกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะแต่เรายอมใจเลยแล้วว่าแกเก่งมากๆ ก็ถ้าเป็นไปได้นะทุกคนเราก็อยากสร้างตัวตนให้แบบ เรามีเงินสักก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลับไปอยู่บ้านกลับไปดูแลตาอะไรเงี้ยคือมันเป็นความฝันที่เราต้องทำทุกวันเนี้ย เราทำทุกอย่างเพราะว่าเราอยากกลับไปอยู่ดูแลตาแต่มันยังไปไม่ได้ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าวันหนึ่งเราสร้างรายได้จาก YouTube ได้ หรือว่าสร้างรายได้จากอย่างอื่นได้ เราก็จะกลับไปอยู่กับตานะ